สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับปริจะพาพี่ๆมาอยู่ในวัตถุมงคลของหลวงปู่จือนะครับ พันธมุตโตนะพี่ เป็นรุ่นที่ชื่อว่าเจริญพรสามอ่า นี่นะครับ ปริได้มาสองลุ้นนะครับ เป็นซีลเดิมแบบนี้นะพี่นะ เขาจะมาในกล่องฝาใสนะครับ ด้านในจะลองสีฟ้านะพี่ แล้วก็จะเป็นคำว่าเหรียญเจริญพรสามนะครับ พระราชภาวนาวชิระคุณนะครับ หลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับ จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่นะพี่นะ เป็นวัตถุมงคลรุ่นเจริญพรสามนะพี่นะ นี่จัดสร้างโดย PSGA นะพี่ เออ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะพี่นะ ว่าลุ้นซีลเดิมของปริศจะได้รายการอะไรมาบ้าง โกโก้โก้ ในลุ้นแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันนะพี่นะ อ่า นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ของทีมงาน PSGA นะครับพี่ มา มาดูกัน มาดูความสวยงามนะครับ ว่าเหรียญเจริญพรสามของหลวงปู่จือนะครับ จะเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับ นี่ อ่า มา มาลุ้นนะพี่นะ มาลุ้นนะครับ โอ้โห หนึ่ง สอง สามโอ้โห นะครับ ที่ปริศได้มานะครับ จะเป็นรายการนะครับ เป็นเจริญพรขอบ แล้วก็เจริญพรล่างนะครับ พี่ นี่นะครับ ในรุ่นนี้เขาจะมีสองพิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์เจริญพรขอบบนนะครับ แล้วก็เจริญพรขอบล่างนะครับ อ่า ลักษณะของเหรียญจะเป็นพิมพ์เหมือนของหลวงพ่อพัดปุญญากาโมเลยนะพี่นะ นี่นะครับ ในเหรียญแรกได้มาอันนี้ เขาจะมีตอกด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะพี่นะอ่า เป็นนอหนูนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ อ่า นวะเจริญพรขอบล่างนะครับ นี่สวยๆ โอ้โห ปังมากนะพี่นะ ได้เนื้อนวะมานะครับ ในกล่องที่สองนะครับ มาลุ้นกันนะพี่ เดี๋ยวเราแกะทั้งสองกล่องนะ แล้วก็ไปดูความสวยงามพร้อมๆกันอีกทีนะครับ มา มาลุ้นกันนะพี่นะ ในกล่องที่สองนะครับ จะได้เป็นอะไรนะพี่ อ่าหนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในกล่องนี้นะครับ จะได้เป็นเนื้อ อ่า ขาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างก่อนนะ น่าจะเป็นเนื้อพายเงินนะครับพี่ เนื้อพายเงินนะครับ เจริญพรขอบบนนะครับ อ่า ดูด้านบนตรงห่วงนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินหรือว่าเนื้ออัมปาก้านะครับ เขาจะตอกออ่างแล้วงองูนะครับ แต่ว่าในเหรียญนี้จะไม่มีนะ ก็จะเป็นเนื้อพายเงินนะพี่ เจริญพรขอบ เจริญพรบนนะครับ อืม นี่นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูงานพลายเงินกันก่อนนะครับพี่ ในเหรียญแรกนะครับ เออ โอ้โห สวยมากนะครับพี่สวยๆนะครับ เรามาซูมดูงานหน้าหลวงปู่กันนะครับ โอ้โหนะพี่หลวงปู่จื่อนะครับ แววตาชัดเจนนะพี่ รอยย่นรอยประสบการณ์ต่างๆนะครับ สวยคมชัดนะพี่นะ ดูนะพี่ ลายเกษาคมชัดนะครับ ใบหน้าของหลวงปู่จื่อนะครับ โครงหน้าต่างๆ แบบออกแบบมาได้เหมือนมากนะครับพี่เหมือนจริงๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่หลวงปู่ดูมีชีวิตนะครับ อ่านี่นะครับ ด้านบนจะเป็นคำว่าเจริญพรนะครับพี่แล้วก็เป็นเจริญพรขอบนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นคำว่าหลวงปู่จื่อนะครับ พันธมุตโตนะครับ อ่า โอ้โหผิวนะครับลายสังกติสวยคมชัดนะพี่แล้วก็จะมีตอก ที่เป็นอ่าพัดยศนะครับพี่ตรงนี้นะครับเพราะว่าหลวงปู่จื่อนะครับท่านก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์เช่นกันนะครับพี่ อ่าก็จะตอกเป็นอ่า พัดยศนะครับ อ่าสวยๆนะครับ เจริญพรเจริญพรนะครับ อันนี้เป็นเจริญพรสามนะครับจะเป็นพิมพ์แบบเดียวกันกับหลวงพ่อพัดเลยนะ อ่า หมายเลขจะเป็นสี่ศูนย์แปดนะครับจะตอกด้านหน้าแบบนี้นะมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหนะครับสวยๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นคำว่าเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่นะครับซึ่งยันในลักษณะนี้นะครับก็จะมีทั้งในเหรียญเจริญพรบนและเจริญพรล่างของหลวงปู่ด้วยนะครับจะเป็นยันลักษณะเดียวกันนะพี่นะ อ่า ด้านบนจะเป็นตะอะตะนะครับอะตะตะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตอกพัดยศอีกหนึ่งที่นะครับด้านหลังอีกหนึ่งที่นะพี่นะด้านล่างจะเป็นวัดเขาตะเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ และฝั่งนี้จะตอกเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ ฝั่งนี้ก็จะตอกเป็นดอเด็กนะครับเนื้อทองแดงพายเงินนะครับพี่ นี่สวยๆงามๆนะครับสวยมากนะพี่นะ ได้เหรียญเจริญพรบนด้วยนะครับเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมนะพี่นะในพิมพ์เจริญพรบนนะพี่ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อพัดหรือว่าของหลวงปู่จื่อนะครับ พิมพ์เจริญพรบนเป็นที่นิยมจริงนะพี่นะ เหรียญต่อมานะครับจะเป็นเนื้อนวะนะครับเจริญพรล่างนะครับพี่ โอ้โหสวยมากนะครับพี่ในเหรียญนี้ผิวนวะแบบ ม่วงๆรุ้งๆหน่อยนะครับนี่สวยงามนะครับแววตาชัดเจน จมูกสวยคมชัดนะครับริมฝีปากชัดนะพี่ อ่าผิวคอไหปลาร้าของหลวงปู่นะครับ สวยงามมากนะครับพี่แล้วก็ ลายสังกติต่างๆนะพี่ก็จะมีตอกอ่าพัดยศเช่นกันนะครับ ตรงสังกติ แล้วก็จะมีคำว่าเจริญพรล่างนะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่สวยๆนะพี่นะ เออ ตอกนอหนูนะครับ ชัดเจนเนื้อนวะนะครับ เจริญพร นี่ ในรุ่นนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับบล็อกทองคำออกมานะพี่นะ ถ้าเกิดในอนาคตมีข้อมูลเดี๋ยวปริศจะนำกลับมาทำรีวิวให้พี่ๆได้ชมอีกรอบนะครับ ว่าวิธีการดูบล็อกทองคำจะเป็นแบบไหน อ่าในคลิปนี้เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันก่อนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นคำว่าเมตตามหานิยมนะครับ สวยงามมากนะพี่ผิวด้านหลังนะครับ โอ้โห สวยๆนะครับ ในเหรียญนี้ปริศจะได้หมายเลขสองศูนย์สองนะครับ นี่นะพี่ เออเลขหามนะครับสองหน้าสองหลังนะ โอ้โห อีกนิดเดียวนะพี่นะทำไมไม่เป็นตองสองเนาะสองสองสองอย่างนี้นะครับ ท่วมเลยนะครับพี่ อ่า อักขระยันต์ต่างๆนะครับ สวยคมชัดเห็นไหมพี่ ลายเส้นต่างๆ คมชัดนะครับ โอ้โห ยันของหลวงปู่นะครับ เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับพี่ นี่ สวยๆนะครับ อือหือ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เจริญพรสามนะครับ พิมพ์เจริญพรสามของหลวงปู่จื่อนะครับ สำหรับปริศแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บมากๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ และมาคอยติดตามชมนะครับ ว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดนะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยๆ